วันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้นะคะ เป็นแอป D-School นะคะ เป็น Application นะคะ เกี่ยวกับบัตร และก็การลงเวลาของนักเรียนนะคะ เมื่อเวลาที่เราเข้ามาใน Application ครั้งแรกนะคะ เราก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ อันนี้เราสมมติว่าเป็นผู้ปกครองก่อนนะคะ ให้ใส่ชื่อโรงเรียนบางครั้ง ชื่อโรงเรียนการบันทึกอาจจะบันทึกแค่บางส่วนนะคะ เราอาจจะใส่แค่บางส่วน แล้วกดค้นหา ก็จะขึ้นโรงเรียนที่เราต้องการมานะคะ ให้เราเลือกโรงเรียนที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วใส่เลขบัตรประชาชนของนักเรียนนะคะ เมื่อใส่เสร็จปุ๊บค้นหานะคะ ก็ระบบก็จะค้นหาข้อมูลของ D-School นะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ได้ผูกไว้แล้วก็ทำบัตรนักเรียนนะคะ เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เรากลับมาที่เป็นหน้าของการลงทะเบียน เมื่อพบข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะคะ ก็จะมีข้อมูลของเด็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถใส่ได้ อย่างเช่น ผลการตรวจ ATK นะคะ การฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 4 เวลาการลงเรียนนะคะ ว่าในแต่ละวันนั้นเด็กมาแล้วหรือยังนะคะ ในแต่ละเดือนขาดกี่ครั้งมากี่ครั้งนะคะ พฤติกรรมคะแนนความประพฤตินะคะ ว่าให้ได้อยู่เท่าไหร่ อันนี้คือบางโรงเรียนเนี่ยจะมีการใช้บัตรนักเรียนนะคะ ในการซื้อของนะคะ ก็จะมี wallet อยู่ในนั้น แล้วมีเงินอยู่ในบัตรนักเรียนนะคะ ก็จะเห็นรายการการซื้อของแต่ละร้าน แล้วก็เป็นเวลาแต่ละตัวนะคะ ว่าร้านไหนเนี่ยทำรายการที่กี่บาทนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่ต้องการจะเติมเงินให้เด็กนะคะ ก็สามารถกดเติมเงินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินไปนะคะ เด็กก็ไม่ต้องไปเข้าแถวต่อเติมเงินตามสหกรณ์หรือตู้ต่างๆของโรงเรียนนะคะ กดต่อไปเราจะได้ QR code ของเด็กนะคะ ซึ่งจะโอนเข้ากับบัญชีนี้โดยตรงนะคะ เรากดบันทึกรูปแบบนะคะ เมื่อบันทึกรูปแบบอันนี้ไปแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอา QR code นี้นะคะ ไปใช้ได้กับ Application ธนาคารทั่วไปนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ปกครองนั้นจะใช้ธนาคารอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถเติมเงินให้บุตรหลานจากที่บ้านได้นะคะ ในส่วนของด้านล่างต่อมานะคะ หลังจากการเติมเงินก็จะเป็นเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งบางตู้ที่ติดตั้งไว้ที่โรงเรียนนั้นก็จะมีการวัดอยู่นะคะ หัวข้อถัดไปคือการแจ้งเตือน ก็จะมีการแจ้งเตือนเด็กเข้าเรียนออกเรียนนะคะ ออกจากโรงเรียน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของระบบ ในเรื่องของระบบนั้นก็จะเป็นสรุปรายงานต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ อย่างเช่น เวลาการเข้าโรงเรียนนะคะ พฤติกรรม ตารางสอน ห้องเรียน ศูนย์อาหารนะคะ อย่างเช่น ศูนย์อาหารก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินนะคะ ประวัติการใช้จ่าย เติมเงินเมื่อไหร่บ้าง อะไรเงี้ย ใช้ในการซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของการเวลาเนี่ย ก็จะมีบอกว่าลงเวลาในแต่ละวันเนี่ย เด็กเข้ามาตอนกี่โมงบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของการส่งใบลาหรือประวัติการส่งใบลาอันนี้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ว่ายอมรับการส่งใบลาแบบดิจิทัลหรือไม่ ต่อมาเป็นเรื่องของหัวข้อนักเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของนักเรียนเบอร์โทรศัพท์ รายงานการขาดลามาสายนะคะ สามารถบันทึกข้อมูลการตรวจ ATK ได้นะคะ ว่าเราตรวจ ATK วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของตารางเรียน ซึ่งตรงนี้ทางโรงเรียนก็จะเป็นผู้ใส่ให้ นะคะ ส่วนของการตั้งค่านะคะ ก็สามารถที่จะตั้งค่านะคะ ให้ไปแจ้งเตือนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตั้งค่าด้านล่างนี้นะคะ สามารถตั้งแจ้งเตือนไปที่ LINE ได้นะคะ ก็กด LINE ของผู้ปกครองนะคะ ก็จะส่งข้อมูลการเตือนต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหน้าของการแจ้งเตือนนี้นะคะ ไปที่ LINE นะคะ สำหรับผู้ปกครองนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถโหลด Application นี้ได้นะคะ โดยพิมพ์คำว่านะคะ D-School นะคะ ข้างบนนี้นะคะ ใน Application ของ Android แล้วก็ iOS นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ ได้รับการใช้ตัว Application ใหม่นี้นะคะ กับทาง นักเรียนนะคะ ว่าเป็นตัวไหนแบบไหนยังไงนะคะ ฝากไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ